กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์กันใสเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น iPhone X หรือว่า iPhone X ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยหลายคนขอเข้ามาในช่องกูแซบเยอะเหลือเกินนะครับว่ามันยังไหวอยู่ไหมมันยังลื่นหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสดีๆมาทำเกมให้ทุกท่านได้ดูกันครับเดี๋ยวจะเล่าสเปคให้ฟังว่าน้องเขาเนี่ยใช้ ซี พี ยู หน้าจอเป็นยังไงบ้างครับเริ่มมาที่หน้าจอเลยหน้าจอเนี่ยเป็น Retina โอ แอล อี ดี นะครับขนาดหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับ ซี พี ยู เป็น Apple เอ สิบเอ็ด Bionic นะฮะตัวที่หยิบมาเนี่ย แรม สาม ROM สองร้อยห้าสิบหก เลยนะแบตเตอรี่เนี่ยให้มา สองพันเจ็ดร้อยสิบหก พร้อมด้วยไฟชาร์จ สิบห้า วัตต์นะครับซึ่งตัวที่หยิบมาในวันนี้มันมีทั้งลำโพงแตกนะครับมีทั้งแบบสุขภาพแบตเตอรี่ที่ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสุขภาพแบตเตอรี่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมได้ไป test มาเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ test เกมให้ทุกท่านได้ดูกันเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปใครที่พร้อมไปดูเลยเกมแล้วก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม ROV เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้เลยคือกราฟิกสูงมากนะครับ frame rate เป็น หกสิบ เฟรมแล้วก็เราเปิดโหมด soft light ด้วยมารอดูกันว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะเล่นได้เป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ อ๋อครับได้ไหมได้นะโอเคได้มาตัวหนึ่ง โอ้โหยี่สิบเจ็ดเฟรมครับคุณผู้ชมครับนี่คือเพิ่งเล่นมาสักประมาณหนึ่งนาทีเห็นจะได้นะครับดู frame rate ในตอนนี้นะโอ้กระตุกยับเลยอ่ะคือไม่น่าเชื่อมันจะเล่นไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วครับพี่ครับ
ตัวตึงเอลสูครับตัวตึงเอลสูเรียบร้อยผมเข้าไปทำไมก็ไม่รู้มันกระตุกอะนะเนี่ยเนี่ย frame rate กระตุกอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวกูวิ่งติดโขดหินด้วยเป็นไงเท่เกินมาแล้วครับกระสุนสั่งตายผม แปะโดนหน้าไปแล้วหนึ่ง step ครึ่งจับไปแล้วด้วยนะครับไปเลยครับพี่ครับพอเล่นมาครับวิ่งมาข้างๆอย่างนี้จะโดนอะไรหรือเปล่าโอ้มี frame rate มี frame rate กระตุกหนักมากครับตอนนี้ frame rate ค่อนข้างที่จะตกเลยตกลงมาหนักมากนะครับตอนนี้ฟลอเรนติโนเริ่มที่จะรำแต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าตัวผมเนี่ยมี skill ที่มันทำให้แบบยิงคุณแรงๆติด cri เรียบร้อยผมติดดอกครับตอนนี้ฟลอเรนติโนไม่ตายตายหรือเปล่าตายไปแล้วหนึ่ง step ครึ่งนะครับหลังจากที่ผมตายเน็ตก็ขึ้นไปแปดสิบสอง frame rate ก็ลดลงมาสุดยอดจริงๆนะเรียบร้อยครับอืมมาดิพี่อาทิตย์มาดิพี่อาทิตย์กดยืนยิงต่อเลยปั๊มเลือดด้วยโอเค เรียบร้อย frame rate เหลือยี่สิบเอ็ดคุณจะเล่นยังไงล่ะวัยรุ่นมาครับนี่คือพอเริ่มมีคนนะ ดูนะพอเริ่มมีคนพอเริ่มมีคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ยิงไปยิงไปยิงไปต่อเนื่องยิงไปต่อเนื่องตอนนี้ โอ พี อีกแล้วครับผมไม่เป็นไรกดวิ่งกดวิ่ง โอ พี อีกแล้วกดยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆโอเค double kill ไปอย่าไปกลัวอะไรโอ้ซาต้าบินซาต้าบินไหมไม่ได้บินได้บินแล้วครับ กดเลือดก่อนจังหวะนี้ยิงซาต้าไปรัวๆโอเคไม่แตกด้วย frame rate ลดลงมาเหลือ ยี่สิบหก นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เน็ตทุกครั้งที่ผมจะตายเนี่ยเน็ตมันก็จะตายตามผมด้วยไม่รู้มันเป็นอะไรนะลดลงมาแล้ว frame rate ผมลดลงมาแล้ว frame rate ผมลดลงมาแล้วนี่คือโอ้โหสุดยอด ยี่สิบห้า เฟรมไปตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดซาต้าโดนจับแล้วก็เปิด ulti เข้าไปตรงนั้นนะครับแล้วก็กด skill มั่วนะครับเพราะว่ามันเริ่มที่จะดูไม่รู้เรื่องแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังได้ kill อยู่เรายังได้ kill ไปสองตัวกดเดินกดเดินอย่าให้มันตีอย่าให้มันตีไม่งั้นมันดูดเลือดได้ไม่งั้นมันดูดเลือดได้ไม่ได้โอ้โหสุดยอดนะครับ frame rate ลดลงมาเหลือสิบหกกูจะเล่นยังไงล่ะไอสัตว์เอ้ยนะครับอินเทอร์เน็ตของผมแปดสิบกว่าอีกแล้วเหรอกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอ้โถเอ้ยจับไปอย่าให้ได้เกิดนี่นี่ครับ frame rate frame rate เป็นไงโอ้โหโคตรจะลื่นอีสปอร์ตลื่นมากนะครับลื่นมากนะครับ frame rate ลดลงมาเหลือเก้าเนี่ยลื่นเกินไอสัตว์ ขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอีกทีขอบคุณในความหวังดีที่มีคนที่มันมืดมัวแต่มันคงไม่คุ้มเข้าใจใช่ไหมออกจากชีวิตฉันไป ไปโอ้ไปลากมาทำไมล่ะจ๊ะ เรียบร้อย ก็โดยรวมเล่นได้ใช้ว่าเล่นได้อีกเหรอคือในกราฟิกที่เราปรับตอนนี้เนี่ยมันเป็นกราฟิกที่ใหม่ที่สุดนะครับสรุปคือเละนะครับอย่างที่เห็นเลยว่าในจังหวะบวกจังหวะที่แบบรู้ว่าคนกำลังจะมาแม่ง frame rate drop รอเลยเหลือ สี่สิบ นะครับแล้วก็พอ drop เสร็จเนี่ยเน็ตก็มีปัญหาอีกนี่คือ iPhone X ในปีปัจจุบันเราแนะนำว่าให้ปรับกราฟิกให้มันต่ำสุดดีกว่านะครับต่ำสุดปานกลางภาพมันก็จะลื่นกว่านี้นะครับโทรศัพท์มันก็จะไม่ร้อนส่วนเรื่องอื่นก็ยังคงทำได้ดีนะครับ panel จอก็ยังดูสวยสีสันรายละเอียดอะไรต่างๆถ้าเกิดเทียบกับแปดพันเนี่ยสวยกว่านะครับผมเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆก็ทำได้ดีแต่ว่าแนะนำว่าให้ใส่เคสเล่นดีกว่านะครับในความรู้สึกผมคือการใส่เคสเล่นเนี่ยจะช่วยให้เรารู้สึกจับถนัดมือมากขึ้นแล้วก็มีความลึกของนิ้วอ่ะเวลาเข้าไปที่หน้าจอมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของเสียงก็อย่างที่บอกนะครับเสียงก็ยังคงดีอยู่นะเปิดสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายหน้าจอก็อย่างที่เห็นเลยครับไม่ไหวถ้าเกิดเทียบกับแปดผมว่าในกราฟิกเดียวกันความละเอียดเดียวกันเปิดโหมด soft light เหมือนกันเนี่ยแปดยังลื่นกว่านะครับไม่เชื่อลองกลับไปดูคลิป iPhone แปด Plus ก่อนหน้านี้ได้นะก็ประมาณนี้เลยกันเดี๋ยวผมจะเล่นแบบปกติธรรมดาให้ดูนะครับในแบบการปรับตั้งค่าเป็นต่ำแล้วก็อัดหน้าจอให้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ไปเจอกันอีกเกมหนึ่งอ่าโอเคครับอันนี้คือเรามาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราปรับกราฟิกมันเป็นต่ำเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างก็มารอดูกันอันนี้คือเล่นแบบแก้ให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเล่นได้ประมาณไหนนะเรียบร้อย มาออกมาลิง ซิลมา อ่ะโถ่เอ้ยไม่ใช่ลิงหรอกเหรอ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิกูอยู่นี่กูอยู่อยู่นี่กูอยู่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยมาลิงเรียบร้อยมาลิงเอาดิเอาดิเอาดิ ลิงมันป๊อตว่าคือเราเล่นมาสักเจ็ดนาทีแล้วนะครับสำหรับการเล่นแบบปรับกราฟิกมันเป็นกลางนะ frame rate นิ่งภาพยังคงสวยอยู่นะครับก็บอกแล้วว่าแนะนำมาเล่นอย่างนี้ดีกว่านะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันโอเคครับตอนนี้เกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้สูงสุดคือกราฟิก เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ frame rate เป็น Ultra แต่ว่าเราจะไม่ปรับอย่างนั้นเราจะปรับกราฟิกมันเป็น ดี แล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดเพื่อให้มันลื่นที่สุดที่มันจะลื่นได้นะครับถ้าเกิดเทียบกับ iPhone แปด Plus เนี่ยการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับมารอดูกันว่าการควบคุม gyroscope มันจะดีเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าการเล่นต่างๆจะดีเหมือนกันหรือเปล่าบ้านหลังนี้เหรอนี่มันบ้านแสนโศกสุริยคราส สุริยคราส เฮ้ยจอ drop เลยเหรอเราเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับเราก็ต้องแบบเซตปุ่มไม่เราไม่ใช่เซตปุ่มเราจะเซตหย่อสู่ต่อสองห่อใส่ไข่อะไรของเขาก็ไม่รู้ นี่ยินเสียงปะ นี่ไง ไปก่อนหนึ่ง เล่นยากว่ะเอาจริงคุณผู้ชม โอ้โหยิงอย่างยากเลย เอาก่อนหนึ่งตัวครับ เอาก่อนสองตัวครับผมว่ามันมีมากกว่านี้แน่นอน ที่มากระจุกกันอยู่ในบ้านอ่ะ หลบได้ครับหลบได้ all skill ครับ ทำไมมันรู้สึกเหมือนเสียงมันอยู่ฝั่งนี้วะ เล่นยากว่ะคุณผู้ชมเอาจริงเนี่ยเริ่มกระตุกแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิเสียงแม่ง ยากจัดเลยยากจัดเลยไอ้เหี้ยยากจัดเลยเนี่ยโอ้โห มึงจะ ปลุกมากเลยอ่ะแล้วใครจะเล่นได้อ่ะเนี่ย ปรับกราฟิกเป็นดี frame rate เป็นสูงสุดนะครับในจังหวะที่บวกกันแบบชุลมุนขนาดนี้ กระตุกมากเอาจริงโอ้แล้วเสือกมาลง one man squad ด้วยไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้อ่ะเออก็สรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะสำหรับเกม PUBG Mobile นะครับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเล่นเนี่ยปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดแล้วนะเปิด frame rate เป็นหกสิบแล้วนะก็เล่นได้ประมาณหนึ่งครับไม่ได้ถือว่าลื่นมากนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยที่เราลงมาจากเครื่องบินเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันจะลื่นนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็ยังคงเล่นได้นะครับแต่ว่าในจังหวะที่วงมันเริ่มบีบคนมันเริ่มมาออกันเยอะๆหรือว่ามีคนอยู่ในรัศมีนั้นเนี่ยประมาณสัก สี่ห้า คนเนี่ยมันเริ่มที่จะกระตุกแล้วก็เริ่มที่จะบังคับหน้าจอยากนะครับแล้วก็การ action การ touch อะไรต่างๆรายละเอียดภาพอะไรต่างๆมันก็จะเริ่มกระตุกนะครับตาม frame rate ที่มันโชว์นะ frame rate เนี่ยจะที่ประมวลด้วยสายตานะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไม่น่าจะน้อยไปกว่านั้น แต่ว่าในความรู้สึกคือเล่นยากลำบากมากๆนะครับ gyro จากที่เคยลื่นก็เริ่มที่จะกระตุกนะครับจะต้องเอียงตัวเครื่องเยอะหนักกว่าเดิม แล้วก็ไม่ค่อยได้ดังใจสักเท่าไหร่นี่คือการเล่นแบบต่ำสุดนะครับภาพรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้โอเวอร์ฟรุ้งฟริ้งอะไรเลยนะครับในตอนนี้ถ้าเกิดเทียบกับพวก Snapdragon แปดหกศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ พวกนั้นเนี่ยจะเล่นเกมได้ลื่นกว่าหน้าจอก็ดีกว่านะครับภาพที่เราได้ดู smooth มากกว่า ก็เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม Dead by Daylight Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิกต่ำสุด frame rate เป็น หกสิบ นะครับจากประสบการณ์ที่ผมเล่นใน iPhone แปด Plus แล้วก็ลองเล่นแม่งมาเมื่อกี้นะครับปรับกราฟิกต่ำสุดน่าจะ work สุดในการอัดหน้าจอด้วยนะก็มารอดูว่ามันจะ warp หรือว่ามันจะกระตุกอีกหรือเปล่านะ สวัสดีครับลุงบิวเอาแล้วครับเริ่มที่จะกระตุกนี่หน่วงเลยเห็นไหมฟึบ หน่วงครับผมหน้าจอหน่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปครับวิว นี่เขามา trade ให้ โอเคโดนด้วยโถเอ้ย นี่เขาเรียกมา trade ให้นะครับ เฮ้ยฉลาดนะเนี่ยวันนี้อ้าติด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  ยัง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 ไอ้เหี้ยจะมาช่วยก็มาช่วยอย่าลีลาได้ปะ ไม่คิดว่าเพื่อนที่มาทีหลังก็จะได้ช่วยเหลือผมนะครับโอเคทัดกูลำบากกว่าเดิมอีกคราวนี้ วิ่งมาแล้วครับผมวิ่งมาแล้วครับผม พับไม้ไปก่อนครับผม save ไม้ไว้ก่อน ไม่จำเป็นต้อง save ไม้ครับผม พับไม้ไหมครับ เอ้ยฟาร์มไปฟาร์มหินไปเฮียโอนี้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 สั่งโอนี้สั่งว่าไงโอนี้ โอนี้นะครับโอนี้โอนี้ เธอมองเธอชอบแบบนี้อย่าเบียดแต่ฉันก็เรียกเธออาโออีได้ทั้งวันนะครับโอนี้สั่ง ถ้าเกิดไม่กระทืบไม้ผมก็ได้ทั้งวันนะครับโอนี้สั่ง อ๋อขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ โอนี้โอเคเดี๋ยวผมลากมาเล่นตรงกลางดีกว่าว่าน่าจะคุ้มอยู่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮีย warp ด้วย กูเข้าตู้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย What the fuck are you doing bro ฮิวเลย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  วิ่งกันแบบสดๆเลยครับเราจะเราพร้อมชาร์จเพื่อช่วยเพื่อนนะฮะ ไม่ต้องกลัว กดลงออกมาจากเสา โอเค เสียงแม่งดังจัดเลยนะโอนี้เนี่ย โอ้ลำโพงแตกแล้วครับล้านเปอร์เซ็นต์ ออกชิวๆล้านวิวได้ไงนี่สปินโชว์ไปด้วยเป็นไง ตาเอ๋อยู่นี่ไง <laughs> โอเคสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะสำหรับเกม Dead by Daylight Mobile ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดเราปรับกราฟิกเป็นสูงแล้วก็อัดหน้าจอด้วยจากที่ผมลองเล่นมาอันนั้นเนี่ยหนักมากกระตุกหนักมากนะครับตัวละคร warp ตัวละครกระตุกกด skill check ระเบิดต่อหน้าก็ค้างจะฆาตกรไล่ก็กระตุกนะครับหรือบางครั้ง warp ไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณปรับกราฟิกมันเป็นต่ำเหมือนที่ผมเล่นในตอนนี้ครับก็จริงๆก็เล่นได้ดีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับมือถือที่เป็น Android ในยุคปัจจุบันนี้ ซี พี ยู แรงๆเยอะหน้าจอสวยกว่านี้มีอีกเยอะนะครับผมในรุ่นนี้เนี่ยเล่นได้ประมาณนึงไม่ถือว่าดีมากนะครับผ่านหน้าจอไปด้วยนะเรื่องของความลื่นเนี่ยผมให้เลยสักประมาณ สี่สิบ เฟรมไม่เต็ม หกสิบ ด้วยนะครับในการกด skill check เนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเกิดมันลื่นมันจะแบบปื๊ดเดียว smooth มากแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นช็อตช็อตช็อตไปนะครับในการกด skill check หน้าจอก็หน่วงนะครับในการหันซ้ายหันขวาเร็วๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับในตอนที่ฆาตกรไล่มีอาการกระตุกแล้วก็มีอาการ warp เล็กน้อยนะครับโดยรวมเนี่ยเกิดปรับเป็นต่ำเนี่ยเล่นได้ดีกว่านะฮะก็ไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Apex Legends Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมมาเลือกปรับนะครับปรับกราฟิกให้มันเป็นต่ำสุดนะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงมากเรียบร้อยนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณห้าสิบเฟรมนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้จอแม่งเล็กจัดบอกเลย มึงกลางโลดทำไม โอ้จอเล็กเกินคุณผู้ชมการกูตีหน้าแม่งเลยแล้วกันเฮียทำไมอย่างนั้นเลยฉันจะวีนแล้วจะยิ่งกว่าวีนนี่เป็นไงตีหน้าโอ้คนละเพลงด้วยนะ กระโดดเลยแล้วกันโอ้กระตุกนะเนี่ยนี่ก็ได้กูปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดแล้วนะโถบักหาเอ้ย ยิงเข้าไปก่อน ยิงเข้าไปก่อน ยิงเข้าไปก่อนเอ้ยนายจะขอร้องอะไรเราเก็บยึดไปซะ เอาเอาเอาแตกนะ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  อืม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  ย่ำไปที่หน้ามัน เฮ้ยเอากลางอากาศไปดิเอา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 ดิ gyroscope นะครับ gyro ล้วนๆอ่ะผมบอกเลยเอาดิ เอาดิ เอาลอดช่องลอดช่องลอดช่องวัดเจเดกูปะล่ะ คนที่ถอยไม่ใช่พี่อยู่แล้ว อืม กระโดดก่อนจังหวะนี้มันชุลมุนครับมันชุลมุนครับผม เก็บตัวหลังก่อน ล้มไปก่อนหนึ่ง Open fire ล้มไปด้วยสองตัวครับ อย่านะอย่าจบนะอ๋อยัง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 เอ้า <laughs> จบจริงด้วย อะโธ่เอ้ยโอเคก็สรุปให้ฟังเลยดีกว่านะครับโดยรวมก็เล่นได้ลื่นประมาณหนึ่งนะครับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ในที่นี้เนี่ยเพราะว่ามันปรับได้แบบนี้นะครับ frame rate ก็โชว์อยู่เลยว่าอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักหนึ่ง frame rate มันก็จะลดลงมาเหลือสักประมาณ สี่สิบ กว่า สามสิบ บ้างแหละครับแล้วก็ในจังหวะเหลือวงสุดท้ายนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ามันกระตุกแล้วก็เล่นยากมากๆนะครับ frame rate ก็จะลดลงไปเหลือสักประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับนี่คือการปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดนะครับแล้วก็เปิด frame rate เป็นสูงสุด เพื่อที่จะให้มันลื่นที่สุดเท่าที่มันจะลื่นได้นะครับเรื่องอื่นก็ทำได้ดีนะครับ feeling การ touch ดีเรื่องของรายละเอียดหน้าจอดีนะครับใส่เคสเล่นก็จะฟินมากนะครับส่วนเรื่อง gyroscope อันนี้ก็แอบชมนะครับว่าดีมากนะคือจริงๆเกมนี้เนี่ย gyroscope มันดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน iPhone แปด Plus หรือว่ารุ่นไหนนะครับเล่นเกมนี้ gyroscope ดีทุกรุ่น รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ gyroscope ตอบสนองได้ดีหน่วงบ้างเล็กน้อย delay บ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับส่วนเรื่องเสียงเนี่ยตัดทิ้งได้เลยลำโพงแตกของแท้แน่นอนนะครับอัดหน้าจอก็ทำให้ตัวเกมกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะก็ไปเจอเกมสุดท้ายครับผมโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับเนี่ยคือกราฟิกต่ำสุดนะครับผมแล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ เฟรม ผมว่ามันน่าจะไม่หนักเท่าไหร่นะ เข้าไปถึงก็เปิด ulti เลยแล้วกัน นะครับโอ้โห ภาพก็ถือว่าอ้าไม่โอเค ฉันว่ามันไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับนี่คือการปรับกราฟิกต่ำสุดนะเฮ้ยต่ำสุดแล้วนี่มันจะต่ำได้โอเคให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันคุณผู้ชมครับผมจะไม่พูดอะไรมากนอกจากคำว่า I say goodbye เป็นไงครับน้องเป็นไงครับน้องเจอมือถือพี่เข้าไปถึงกับยืนนิ่งเลยล่ะยืนนิ่งเลยเหรอคะโอเค คุณเรียกออกมาทำไมผมเรียกซงลี่ลงมาปักเข้าไปที่หน้านะครับโอ้กว่าจะปักได้แต่ละครั้งนี่เรียกโล่ลงมาครับตีเข้าไปที่หน้าเงี้ย mechanic เกมครับเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยว เฟี้ยว โอ้โห นี่คุณบูบี้ผมนะเนี่ยคุณบูบี้ผมนะเนี่ยคุณบูบี้ผมนะเนี่ยผมจะไม่ยอมแพ้คุณอีกแล้วจะปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดผมจะเต็ม เผาก่อนเลยแล้วกันเออเออดอกละพันกว่าสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม Genshin Impact ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมก็เล่นได้ประมาณนึงไม่ได้ถือว่าลื่นมากเพราะว่าเราปรับกราฟิกมันเป็นต่ำสุดนะครับแล้วก็เป็น หกสิบ frame rate ซึ่งเราไม่อัดหน้าจอด้วยนะนี่คือการแบบช่วยน้องเขาอย่างเต็มที่นะครับสังเกตได้เลยว่าปกติทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ราคาสัก สี่ห้าพันนะครับผมเนี่ยจะปรับกราฟิกน้องเขาเป็นประมาณนี้ซึ่งแต่ละรุ่นก็เล่นได้ลื่นกว่านะครับอันนี้ผมต้องขอพูดกันตามตรงเลยนะครับ iPhone X เครื่องนี้เนี่ยเครื่องแท้แน่นอนนะครับสุขภาพแบตเตอรี่ แป ดสิบเจ็ด นะครับผมเซลล์แบตก็น่าจะเสื่อมแล้วนะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเล่นเกมได้แบบไม่ได้โดดเด่นขนาดนี้นะครับนี่คือ iPhone X นะผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็โอเคครับหลังจากที่ทุกท่านได้ดูเกมเรียบร้อยก็น่าจะเห็นแล้วว่าในปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักหนาสากรรจริงๆนะครับเล่นก็ไม่ได้ลื่นมากนะครับอันหน้าจอภาพก็ไม่ได้ลื่นปื๊ดสกูดการ์ดใครที่ใช้ iPhone X อยู่นะครับอยากจะรบกวนเหลือเกินว่าถ้าทุกท่านเล่นเกมเหล่านี้เนี่ยแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้ช่วยให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตัดสินใจนะครับว่าเออสรุปแล้วมันเป็นเพราะว่าตัวเครื่องหรือเปล่าใครเล่น ROV PUBG Call of Duty หรือว่าอะไรต่างๆนะครับเล่นเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกเป็นความรู้ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องที่ผมเล่นวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ไหวจริงๆนะประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับการเล่นเกมใน iPhone X ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าคลิปดีๆกันต่อไปวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ